ผมขอแนะนำไม้บรรทัดวัดมุมยี่ห้อ Titan Gauge ไม้บรรทัดที่สามารถลอกขอบและมุมต่างๆ ความแม่นยำระดับมืออาชีพ ใช้งานง่ายประหยัดเวลา Titan Gauge สามารถลอกมุมได้อิสระตามมุมโค้งทุกรูปแบบ เหมาะสำหรับงานช่างฝีมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานวางพื้น งานกระเบื้อง งานไม้ งาน diy ต่างๆ ช่วยให้การทำงานประหยัดเวลา รวดเร็ว แม่นยำระดับมืออาชีพ การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เพียงทาบ Titan Gauge ไปที่มุม กดล็อก และนำไปใช้งานช่างต่างๆ หมดปัญหาการวัดซ้ำ วัดผิด วัดเบี้ยว วัดขาด วัดเกิน Titan Gauge มาพร้อมกับระบบล็อกพิเศษ ให้ความแม่นยำ ไม่ทำให้รูปแบบคลาดเคลื่อน และมีไม้บรรทัดวัดขนาดเอาไว้ใช้เมื่อจำเป็น Titan Gauge มีขนาด 10 นิ้ว ยาวเพียงพอสำหรับงานช่าง สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ไม้บรรทัดวัดมุมยี่ห้อ Titan Gauge ตอนนี้ทางร้านลดราคาเหลือเพียง 299 บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง เก็บปลายทางทั่วประเทศ 7Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ